Siapa-siapa yang Tuhan nak jadi orang ni molek, อัลลอฮฺจะให้ใครเป็นคนดีสักคนหรือสองคนแล้วแต่กลุ่มไหน อัลลอฮ์ อะไร ยูฟักกิเปิดใจ ให้ฮิดายะห์ ได้สนใจกับเรื่องศาสนา อ่า Jadi dia สนใจ dia minat, dia nak. โอ้ชอบชอบเรียนชอบอัลกุรอานชอบซิกิรชอบทำบุญอันนี้แหละ นี่คือเป็นสัญญาณว่าคนนี้อัลลอฮ์จะให้เป็นคนดี เจ้าสวรรค์ นี่แหละอนาคตของคนนี้ อ่านี่นบีได้ได้บอกว่านี่ลักษณะ ของ คนในสักคนนี้จะเป็นคนดีและอัลลอฮ์เปิดใจให้สนใจกับศาสนา ถ้าคนนั้นไม่ได้สนใจกับศาสนา เรารู้แล้วว่าคนนี้อัลลอฮ์ไม่ให้เป็นคนดี เลยเขาก็ไม่ไม่ได้สนใจอะไร อ่าอยู่เฉยๆทำงานอย่างเดียว อ่าค่ำก็นอนกิน อ่านั่นแหละ พอเช้าก็ตื่นไปทำงานอะไรไม่ได้สนใจอะไรเลย นี่หมายความว่าคนนี้อัลลอฮ์ไม่ ไม่ให้เขาเป็นคนดี นี่นบีได้กล่าวไว้ละ เพราะฉะนั้นเราทุกคนชาวนี้ เป็นคนดีทุกคนชาวสวรรค์ทุกคนเพราะอะไร เพราะผมบาบอก็รู้แล้วสุเหร่านี้เป็นประจำเลย อาทิตย์ละสองครั้งใช่ไหม อาทิตย์ละสองครั้ง เรียนมาเรียนตรงนี้ มามาพบพบอะไร พบปะแล้วก็เรียนรู้ศาสนาเรียนอัลกุรอานเรียนเรียนทุกสิ่งเลยเกี่ยวข้องกับศาสนานี่แหละ เพราะอะไรเราจะให้เรานี่เป็นชาวสวรรค์ ชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์เพราะอะไรเพราะเราอยู่นี่ไม่นาน อยู่บนโลกนี่ไม่นานบางบอกก็ไม่นานแล้วหกสิบสองแล้วปีนี้ นะหกสิบสองแล้ว อ่านั่นแหละ นั่นแหละ อ่าจริง เพราะฉะนั้นเราต้องเร่ง ทำความดีความความงาม เพราะเราอยู่เป็นชั่วคราว เราอยู่บนโลกนี้เราทำงานเนี่ยเพื่ออะไร เพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นเราทำงานมีมีทรัพย์สินเยอะมีเงินมีทองอะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อ เสบียงของ ของของดุนยา เหมือนนั้นเราจะไปอาคิเราะห์ เราต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอะไร อามัลอิบาดะห์จะไป จะไปอะไรจะไป วันอาคิเราะห์ ที่เราทำอามาลอิบาดะห์นั้นมันเป็นเสบียงของเราที่จะไป จะจะไปใช้ที่อาคิเราะห์ เราทำงานวันนี้ มีเงินมีอะไรดิ นี่ความสบายเราที่อยู่บนโลกนี้เพราะอะไรเพราะเราเตรียมพร้อมเสบียงบนโลกนี้ เหมือนนั่นแหละเราทำอิบาดะห์เป็นเสบียงของเราจะไปกินจะไปใช้ที่วันอาคิเราะห์ เหมือนกัน อ่าเพราะฉะนั้น เราอยู่บนบนโลกนี้มันไม่นานแต่เราจะไปการเดินทางของเรานี้มันไกลมาก เป็นเป็นเป็นล้านปีอีกเป็นล้านล้านปีอีก แต่เรามานี่มันนิดนิดเดียว แค่หกสิบปีห้าสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบก็ไม่มีแล้ว อืมจะหาในหมู่บ้านนี้ ไม่รู้กี่คน สองสามคนนี้แปดแปดสิบแปดสิบกว่า ร้อยไม่ปีไม่มีแล้วร้อยนี่ อ่านั่นแหละเราต้องจากไป เวลาเราจากไปนี่จะถึง จะถึงหมู่บ้านของเราที่อยู่อาศัยของเราก็คือชรกอก็คือญันนะห์ ชาวสวรรค์ก็คือสวรรค์นั่นแหละ นั่นหมู่บ้านของเราที่อยู่ของเรา นั่นแหละอ่าที่ที่ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องอะไรเราต้องเตรียมพร้อมให้สุดๆอ่าก่อนจะจากไปถ้าเราจากนี้เรา อะไรสซานสซานไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เสียดาย เอออย่าอย่าอย่าทำให้ตัวเองนี่เสียดายในวันอาคิเราะห์ เพราะอัลลอฮ์ได้บอกแล้วอ่ะ คนที่เสียดายในกูโบรในอัลลัมบารซะห์นี้โอ้โห ขอให้อัลลอฮ์ ส่งมาที่บ้านเกิดอีกใหม่ อีกครั้ง ร็อบบานาอัคริจนานะมัลซอลิฮะ นี่ในอัลกุรอานได้กล่าวว่า ร็อบบานาอัคริจนานะมัลซอลิฮะ โอ้อัลลอฮ์ จงเอาออก อัคริจนาเอาออกจากสุสานนะ ส่งบ้าน ให้เกิดใหม่ให้ มีชีวิตใหม่ นะมัลซอลิฮะ kami nak buat amal soleh dah. Ha niคำกล่าวของอะห์ลีกูโบร ที่เขาเสียดายเสียใจ ที่อยู่บนโลกนี้ไม่ไม่ได้ทำอามัลอิบาดะห์ อิบาดะห์ไม่เพียงพอ เขาเขาเสียดาย แต่เสียดายแล้วก็เขาอยู่ในในสุสานไปแล้ว ไม่มีประโยชน์อะไร อันนี้อัลลอฮ์ได้กล่าวว่า แบบนั้นนบีก็เหมือนกัน นบีบอกว่า คนเรานี่ คนมุสลิมนี่ ถ้าอยู่ในสุสานแล้วในกูโบแล้วอัลัมบารซะห์แล้วถ้า อามัลอามัลอิบาดัตเรานี่ไม่พอ เขาจะทรมานในในในสุสานในอัลบารซะห์ แล้วก็นบีเปรียบเทียบว่าเหมือน คนจมน้ำอินนัลมัยยิตาฟิลกับรีกัลฆอรีกิลมุฆวิส Manusia yang ada di dalam kubur, manusia yang mati dah, คนที่ตายไปแล้วอยู่ในสุสานในอัลัมบารซะห์นั้น ถ้าผลบุญเขาไม่พอ ไม่มีอิบาดะห์ของเขาเขาไม่ได้สนใจอะไร เขาไม่ได้ทำความดีงาม ในช่วงชีวิตเขาอยู่บนโลกนี้ เขาจะเสียดาย เดินนบีเปรียบเทียบว่ากัลฆอรีกิลมุฆวิส เสมือน คนจมน้ำ ช่วยอะไรเลยขอช่วยเลย อ่านั่นแหละ นั่นแหละตุลูตุลู ตุลูตุลูตุลูจมน้ำแบบนั้นแหละ อ่าเขาตะโกนว่าช่วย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  อ่านี่ อ่า ในอยู่อยู่ในในกูโบสนะอ่านั่นแหละนบีบอกให้ชัดเจนไปแล้ว ก่อนเราจะจากนี้เราต้องต้องรู้ ของนี้ อ่า เราต้องเตรียมพร้อมให้สุดๆเพราะในวันอาคิเราะห์ นั้นเขาไม่ไม่ได้กลับมาแล้ว ไม่เจอแล้วของหนึ่งของสามของสิบห้าก็ไม่เจอไปแล้ว แก้วนิมิตแก้วอะไรก็ไม่มีแล้ว อืมเดินข้างหน้าอย่างเดียวบาโบก็เหมือนกันไม่มีแล้วนราธิวาสไม่มีแล้ว อืมไปก็ไปเลย อ่าแค่ แค่แค่ เป็นเป็นอะไรนะ เป็น เป็น sebagai peringatan อ่านั่นแหละ ถ้าเราถ้าเราอยู่ในสวรรค์เราจะพูดว่าจะพูดพวกเรานี่แล้วไปไปเยี่ยมเยี่ยมกัน ในสวรรค์นะเราได้พูดอะไรพูดที่เราอยู่บนโลกเมื่อก่อนนั่นแหละ เป็นไงฮะมึงมึงนึกไหมเมื่อก่อนนี้ที่ยิบไก่นิมิตนะ อ๋อว่าอ๋ออ๋อ นึกแล้วนึกแล้วไงอาคุณโอ้ ลุงลุงครูลุงคลอง อ่าความลำบากความอะไรเรานั่นนะเราไปพูดในในสวรรค์นั่นแหละ เราไปพูดในสวรรค์นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไปพูดตรงนู้นในสวรรค์นั้นเราไม่ไม่ได้ไม่มีของมึงอะไร เราไปไปไปเขาในนู้น ในสวรรค์นั้นแรกๆคนเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยดูความสวยงามนั่นแหละ แต่ประสบการณ์อะไรอันประสบการณ์ที่เราอยู่ใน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 ดุนยานี่แหละ ได้กล่าวว่าโอ้มึงเป็นไงโอ้มึงมึงก่อนนะเปิดร้านที่นู้นนะโอ้เจ๊งเลยมึงเนี่ยนะอืม โอ้นี่ว่าโอ้กูมึงก่อนนี่มีลูกสองคนโอ้ตายไปหมด อืมไม่ทันเลี้ยงเลย อ่า นั่นแหละเราอยู่บนสวรรค์นี่เราอยู่สวรรค์นี่แหละ อ่าเพราะฉะนั้น วันนี้เราต้องพยายาม ให้สุดๆว่าเรานี้ จะผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ทางไปสวรรค์ จะสู่สวรรค์อัลลอฮฺตะอาลา มันไม่ใช่ง่ายมันไม่ใช่ง่าย มันเป็นล้านล้านปี มันเป็นล้านล้านปี นั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่เดือนสองเดือนปีสองปีสิบหกปี สองร้อยปีหนึ่งพันปีไม่ใช่ไม่ใช่ มันเกินเกินเกิน นั่นแหละ